ครับผม
ผู้หญิงฝันว่าไอ้เด็กน้อยแต่ผู้หญิงมาเกาะหลังเขาก็พาเขาย่างไปสินะ
เด็กน้อยสิบ่มีหนึ่งอีกบ่ครับ
เขาย่านอยู่เขาย่านนิดนึงได้ไหม
เจ้าเจ็ดบ่ดีนี่เท่าเก้าเจ็ด
เนาะ ว้าย ได้เงินเอามาให้ตาแน่ได้ได้เงินเขาเดือนได้หมื่นกว่าบาทคนนี้เขาได้เดือนนึงเดือนนึง
ก็บ่
ธรรมดาเด้อเนี่ย
บ่
หมื่นกว่าบาทอ่ะโอ้คนคนเนี่ยผู้ช่วยคนเนี่ย
บริษัทมันธรรมดาแล้ว
เอามาอย่างไหนเรื่องเลขพันในคุยคุยคุยพันในจบนะฮะเรื่องเลขครับ เรื่องเลขว่าไงเอาแน่ๆรู้ในมือสีออกหรอ
ห่วย
เขามามาเด็กน้อยนี่เขาเขาจะตีอย่างหนึ่งคือมีโชค
หาศูนย์ศูนย์หาเออกับหาหนึ่งหนึ่งหาเท่านั้นแหละ กับหกหกกับญาติมีเพราะว่าได้ฝันว่าได้ขับรถมันระหกระเหินได้เนาะฝันขับรถ
โอ้ฝันเถินฝันว่าเด็กน้อย
เด็กน้อยมาเกาะหลังเขาไปเขากับผ้าเขายางไปสินะ
ครับครับ เด็กน้อยเนี่ยมีหนึ่งแท้
บ่แล้วว่าที่แรกกอหลังทีแล้วยางไปสิเขาไปก็มาเป็นผู้สาวแล้ววะ
แต่ว่าเด็กน้อยผู้หญิงเด้
อ่ะ <laughs>
ตื่นเช้ามาอีมีน่า อีมีน่าไปหา ไอ้เกาะไอ้มันมาผ่านมาทางทางหน้าไอ้นี่เนาะหน้าเป็นหน้า อบตแหละ ยางยางไอ้หลังคาไอ้ยางข้างหน้ามันมันหยาลายนะ ก็เลยเอามีหน้าขึ้นเกียร์มานะเกียร์มา โอ้ความฝันเนี่ยมันมันมันแม่นเด้
โอ้แล้วนั่นเชื่อกับแม่น
แล้วในใจตาตาจะซื้อตัวไหน
โอ้ กาว่ามันมีแต่มีเลขตัวเก่าอยู่
เลขตัวเก่า
เออเลขตัวเก่ายังมีอยู่
ไอ้ตัวก็มันออกได้อยู่
มันออกหาหนึ่งหนึ่งหามันบ่ล่ะ
อาจจะมีห้าหรือมีหนึ่ง
เขาซื้อศูนย์หาหาศูนย์เมื่องวดที่แล้วเนี่ย
อืม
มันสิเตะห้องงวดนี่ว่าหาศูนย์ศูนย์หา เออ
อ๋อบ่แน่นอนเด้อ
เออมันออกหกศูนย์แล้วก็ออกหนึ่งหางวดที่แล้วไปเนี่ย
ศูนย์หก มันออกศูนย์ห้าเหมือนกันบ่ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์หก
เออ
น่ะห้าเจ็ด
เพราะว่าเลขมันมีตัวเก่ามันมีมันมีตัวหนึ่งอยู่มันจะตัวอย่างกับเขาเขาจัดใส่ตีน่ะ
สอง
สามห้า สามห้า
มันเข้าล็อกไอ้ไอ้ไอ้คนที่ตายนะเนาะ เออสามห้าศูนย์น่ะ สามห้าศูนย์ทีนี้มันเป็นหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ใช่ไหมคนที่ตายอ่ะหนึ่งห้าศูนย์แต่ตามันได้ สามห้าศูนย์อ่ะโอ้